BMW ปี 13 ที่เข้าศูนย์ตลอดที่สภาพเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงเขาหรูแต่เขายังมีความเป็นวัยรุ่น แต่ต้องยอมรับว่าประหยัดกว่าเบนซ์มาก ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์1999 ครับ นี่คือ BMW 730 LD เป็นเครื่องดีเซลด้วย 3,000 ดีเซลนะครับ แล้วก็ซีรีส์ 7 ขนาดใหญ่มาก นั่งสบายโคตร อย่างแรกที่ประทับใจก็คือจากกรุงเทพไปสุรินทร์เนี่ย ไปกลับเนี่ย 2,000 กว่าบาท ไม่มีใครเชื่อแน่นอน ต้องยอมรับว่าประหยัดกว่าเบนซ์มาก ๆ เลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยของเดิมจากโรงงานหมดเลย ไม่มีอะไรที่เราแกะหรือเราใส่เพิ่มมา หรือว่าไปเบิกมาใหม่นะเขารักษารถมากนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นล้อแม็ก BBS นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเป็นคนซื้อมาใส่เองนะครับ ช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ โครเมียมเนี่ยเงาวิ้งเลย แล้วก็กระจกตรงนี้ไม่มีเบียดเสานะฮะ ข้างบนนะเป็นซันรูฟใช้งานได้ปกติสำหรับใครที่ไปต่างจังหวัดไปเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย อยากจะเสพบรรยากาศเสพธรรมชาติหน่อยนะก็เปิดใช้งานได้นะครับ อย่าลืมนะดีเซลนะอย่าไปพลาดเติมผิดนะครับ ไฟท้ายด้านหลังโลโก้ 730 LD โลโก้ BM นะครับโครเมียมเนี่ยเงาวิ้งนะใหม่เลยนะครับ แต่เป็นของเดิมจากโรงงานแล้วก็ไฟทับทิมด้านล่างนะฮะถ้าคุณชอบ BM อยู่แล้วคันนี้คือโคตรคุ้มราคาถูกกว่าท้องตลาดมากนะครับ เพราะว่าเราอยากจะรีบปล่อยเพื่อเอาเงินทุนเนี่ยไปซื้อคันอื่นต่อ เพราะคุณก็รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยหลาย ๆ อย่างลำบากมากก็พูดตรง ๆ นะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้ยอดผมดีนะคนอื่นอาจจะไม่ดีแต่ผมอะยอดดีเพราะอะไรเพราะพวกคุณ เพราะทีมงานผมเพราะหลาย ๆ อย่างนะ ผมจะไม่โม้ต่อมาดูข้างในกัน สภาพด้านในนะครับ อันนี้คือเบาะหนังแท้หมดเลยนะฮะปีกไม่มีล้มนะครับ จะมีถลอกถลอกตรงนี้หน่อยเกิดจากการนั่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมเนี่ยได้มีโอกาสขับครั้งเดียว ซึ่งรู้สึกโคตรสนุกเลยนะ แล้วก็ได้มีโอกาสนั่งหลังซึ่งชอบมากนะครับ ไม่คิดว่ารถเนี่ย ปีคันนี้ 2013 นะครับ จะนั่งสบายขนาดนี้นะ ซึ่งเขาทำมาใช้ระยะยาวมากนะ แล้วก็แผงประตูนะครับ ดูไม่มีตำหนิเลย ลายไม้ยังฉ่ำอยู่เลยนะครับ แล้วก็เงาวิ้งเงาวิ้งลำโพงไม่มีทะลุ แล้วก็นี่ไม่มีแตกหักเลย ไม่มีแตกหักพวงมาลัยไม่มีตำหนิเลยนะครับ
Wow.
แล้วก็ฟังก์ชันตรงพวงมาลัยอยู่ครบหมด โลโก้ BM อยู่ครบหมด Airbag เนี่ยมีให้รอบคันเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็น Push Start นะฮะ เป็นปุ่มกด Start นะครับ มาดูนี่กัน กระจกกับไฟเปิดปิดหมด พลาสติกก็ไม่มีแตกหัก เกียร์เนี่ยจะพิเศษกว่าชาวบ้านเขาหน่อยตรงที่ว่าจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครเข้าไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนนะครับ มันจะมีหลาย ๆ โหมด ซึ่งโหมดสปอร์ตโหมดต่าง ๆ เนี่ยสามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ ง่าย ๆ มากแค่ดูชื่อเขาก็บอกแล้วนะครับ แล้วก็มี Navigator นะฮะตามตัวอักษรเขาเลยไม่ได้ยากเลย แต่เราจะสอนก่อนที่คุณจะออกไปอีกนะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือเบรกมือนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถปลดได้นะฮะ ปลดได้แล้วก็ ใส่เบรกมือได้นะครับ จากตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้สะอาดมาก สะอาดมาก แล้วก็ด้านหลังเนี่ย สามารถก็คือฝาท้ายเนี่ยเราสามารถล็อกได้จากตรงนี้นะฮะไม่ให้เปิดได้นะได้จากตรงนี้นะครับ แต่ถ้าจะปลดก็ได้เหมือนกันนะครับ คือระบบเขาเยอะมาก เบาะหนังไม่มีขาดเลย แล้วก็ ลายไม้ฉ่ำมากนะฮะ ลายไม้โคตรฉ่ำเลย นั่งสบายมาก มาพันคืออย่างนี้เว้ย บางครั้งเนี่ยพี่พูดอย่างเดียวใช่ไหมแม่งเข้าไม่ถึง คือคุณต้องได้มานั่ง ผมไม่หวง ถ้าคุณชอบจริง ๆ นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่มีเด็กน้อยนะฮะ จะกินข้าว ตรงนี้แข็งแรงไม่ได้ทำมาให้โชว์เฉยๆนะพันแข็งแรงจริงนะครับ แข็งแรง มากๆนะ แล้วก็กระจก ไว้แต่งหน้าได้นะครับไว้แต่งหน้า มาดูฟังก์ชันตรงนี้กัน อันนี้เนี่ยปรับเบาะได้นะครับ ตรงนี้ปรับเบาะได้นะ แล้วก็ตรงนี้ปรับได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดมาปุ๊บใส่ของได้สะอาดเอี่ยมมากนะ
อ่านมาก
แล้วก็ ฟังก์ชันปรับเครื่องเสียง CD Navigator ต่างๆ ออปชันเหมือนข้างหน้าเลยยกเว้นเกียร์นะครับ ปรับไม่ได้เพราะอะไรถึงไม่มีระบบเกียร์ปรับตรงนี้ มันไม่ควรมีใช่ถูกต้องเยี่ยมมากแสดงว่าพันยังมีสติอยู่นะครับทุกคน
มันไม่ได้ อ้าวมันต้องเป็นคนขับที่มีเกียร์ใช่ไหม
ใช่ไหมถูกต้องมันจะอยู่ดีเขาขับดีคุณจะไปแกล้งเขาปรับโหมดสปอร์ตไม่ได้อยู่ดีคุณรู้สึกหงุดหงิดเอ้ยแม่งขับเร็วเร็วเกินไปว่ะกูปรับเป็น comfort ไม่ได้นะครับ แล้วก็แอร์หลังมีให้นะแล้วก็ม่านหลังยังใช้งานได้ปกติ ใครที่รู้สึกว่าอยากได้แต่ปัจจัยในกระเป๋าเนี่ยแม่งไม่พอ เอารถมาแลกได้ นะครับไม่ห่วง สะอาดเอี่ยมรถไม่มีชนท้ายเอาช่างมาตรวจได้นะครับ ช่างจากเฮ้ยลืมชื่อไปแล้ว
Go inspection ค่ะอ่า
มาดูว่าข้างในของเป็นไง ของมีให้ครบ
ว้าว
นะครับ ผมไม่รู้หรอกนะว่าก่อนที่พี่ผมเนี่ยลูกค้าผมที่เป็นเจ้าของโรงเรียนเนี่ยจะได้คันนี้ไปใครเป็นเจ้าของแต่ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมรู้สึกประทับใจกับคุณมากเพราะคุณรักษารถมากนะครับ พันคิดดูดิ ปี 13 BMW ปี 13 ที่เข้าศูนย์ตลอดที่สภาพเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงเนี่ยผมรู้สึกว่า มันน่าสนใจจริงๆ ผมต้องขอบคุณหลายคนที่ไม่เคยมาลองขับผมเลย แต่ตัดสินใจซื้อรถเลย แต่ไม่ใช่ว่าคนที่มาลองขับจะไม่ดี ผมแค่รู้สึกว่าแอบดีใจนิดๆว่าเฮ้ย กูก็น่าเชื่อถือเหมือนกันนะเว้ย ขนาดหน้ากูเหมือนมิจฉาชีพ ถ้าเป็น S Class เนี่ยพัน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยดูผู้ใหญ่ดูอะไรไปเลย S Class กับซีรีส์7เนี่ย ขนาดเนี่ยเทียบกันได้นะ แต่ความเป็นซีรีส์7เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ายังมีความเป็นวัยรุ่น ยังเป็นมาเฟีย ยังเป็นรู้สึกเป็นพวกยังไงเท่ๆเป็นแบบคนเท่ นะซึ่ง ถ้าเป็น S Class นี่ก็จะได้ความหรูหราไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า BM คันนี้ไม่หรูเขาหรู แต่เขายังมีความเป็นวัยรุ่น มาดูกันพลาสติกเนี่ย ไม่มีแตกหักเลยสักจุดแล้วเป็นของเดิมหมดเลย คุณมาส่องได้ แล้วก็สติกเกอร์บ่งบอกสีรถอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลขตัวถังดูตรงนี้ได้นะ ฝาเครื่องสภาพดีไม่มีแตกหักไม่ได้ลงน้ำยาท้าให้มาลูบนะมาลูบเลยไม่ได้ลงน้ำยาดำเมี่ยมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเครื่อง V6 นะครับ เครื่อง V6 ผมอยากจะขอถวายทุกอย่างให้เครื่อง V6 ซึ่งมันเป็นเครื่องที่มันมากพัน ถ้าพันได้ลองขับเนี่ย ซึ่งผมเคยจะให้น้องเขาลองแล้ว แต่ว่าโดนไม่ได้ลองเพราะอะไรพันเอกไม่ให้ขับนะครับ พันก็เลยเตะหน้าเวที หลังจากนั้นเขาก็โดนย้ายไปสาขาใหม่
ไม่ใช่ก็
นะครับ คุณก็ได้ ดูไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็ สำหรับคันนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มก็คือว่าเครดิตดี ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย แต่ถ้าคุณมีเงินดาวน์สัก5,000บางคนบอกว่าเงินดาวน์5,000ดาวน์ BM ได้ไหม ดาวน์ได้พันเดียวก็ดาวน์ได้สำหรับคันนี้เอาเครดิตดีๆมานะแล้วก็ราคา 797,000 บาทเท่านั้นผ่อนประมาณ 15,801 บาท 84 งวดนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาหาเราเดือนละครั้งเพื่อให้เราช่วยตรวจสอบนะครับ ไม่ได้ใช่ว่าได้รถไปแล้วหายไปเลย อย่าทำอย่างนั้น จะได้รถจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับแล้วการตรวจสอบของเราเนี่ยมันฟรีผมแทบจะไม่รู้จะพูดยังไง จะบอกว่าผมแซงเป็นคนดีก็แล้วแต่คุณแต่ช่วยมาหน่อยนะลูกค้าเก่าเนี่ยช่วยมาหน่อยนะครับมันฟรีจริงๆ สนใจโทรมา 0815198985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์ 1999 0813142568 เคมอนรัตน์ Line ID @WGY0880D อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับ ใครมีเงินเก็บล้านหนึ่งหรือ 900,000 อยากจะซื้อสดก็มาซื้อ เราอายุกันเท่าไหร่ 85 แล้ว 90 แล้วนะครับ กูอยากจะขอนั่งหน่อย แล้วให้หลานขับ หรือกูอยากจะขับเองหน่อยสักครั้งหนึ่งเนี่ย ก่อนที่เราจะไปวันฮาลาเนี่ย มันจะไม่ได้เลยเหรอวะ เลิกเก็บเงินไว้ให้คนข้างหลังได้แล้ว วัวลงแล้วพันเลิกเก็บเงินไว้ให้คนข้างหลังได้แล้ว เก็บไว้ให้ตัวเองใช้บ้างนะครับ อย่างน้อยกูได้ขับสักปี2ปี แล้วก็เกษียณ ยกให้หลานต่อก็ยังดี เพราะชีวิตวัยรุ่นคุณแม่งเหนื่อยแทบตาย ผู้ใหญ่คุณทำงานชิบหายไววอดนะครับ คุณขับรถเมล์มากี่ปีแล้ว คุณเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมากี่ปีแล้ว คุณทำงานเป็นผู้จัดการบริษัท เป็นนายแบงค์มากี่ปีแล้ว คุณขับรถสองแถว ส่งลาล่ามูฟทำกู้ภัย เป็นนักดับเพลิง จับงูนะครับ แล้วก็หลายอย่างเลยพันที่ผมรู้สึกว่าไม่ควรเป็นแค่นักธุรกิจที่จะได้ครอบครอง BM หรือเบนซ์ ขอโทษที่โม้เกิน คุณจะด่าผม เรื่องคุณอีกประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ